ขอกล่าวคำทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านสำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าคลื่นแห่งจิตใจ การปรับจูนความคิดอารมณ์และความรู้สึก เพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เพื่อนๆที่รักช่วงกาลเวลาแห่งจิตวิญญาณ ที่การเดินทางไม่มีวันหยุดนิ่ง และบนโลกทางกายภาพเราต่างเป็นนักสำรวจแห่งจิตใจและอารมณ์ คลื่นความคิดอันละเอียดอ่อน สะท้อนออกมาจากจิตวิญญาณของเราราวกับเสียงกระซิบของสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า ในขณะเดียวกันอารมณ์ เป็นเหมือนความถี่ของเสียงระฆังที่กังวานสะท้อนถึงระดับพลังงาน ในจิตใจและร่างกายของเรา และในที่สุดความรู้สึกก็ปรากฏขึ้นเป็นเสียงสะท้อนที่คมชัดในหัวใจของเราเองบางครั้งก็อบอุ่นชุ่มเย็นหอมหวาน แต่บางครั้งก็ส่งความเจ็บปวดเสียดแทงบาดกรีดลึกลงกลางจิตใจ ที่รักความคิดคลื่นความสั่นสะเทือนที่สร้างทุกสิ่งความคิดคือจุดเริ่มต้นคลื่นที่ถูกส่งออกจากจิตใจ ผ่านการตีความและรับรู้สิ่งรอบตัว มันคือภาพที่เราวาดไว้ในใจบางครั้งมันเป็นภาพแห่งความหวังอันสว่างไสวและเปี่ยมไปด้วยพลัง บางครั้งก็เป็นเงามืดที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว คลื่นความคิดนั้นไม่เคยอยู่นิ่ง มันคือธรรมชาติก่อกำเนิดอารมณ์และความถี่ที่ตามมา ตามความเข้มข้นของห้วงคำหนึ่ง ลองนึกภาพว่าเธอเดินอยู่ในสวนความคิดแวบแรกอาจเป็นดอกไม้ช่างงดงาม หรือใบไม้ร่วงโรยแล้ว ทั้งสองความคลื่นสั่นสะเทือนจากความคิดนี้ สร้างพลังงานที่แตกต่าง และมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน และกลายเป็นอารมณ์ที่ตามมา จะสะท้อนออกมาอย่างลึกซึ้งเธอที่รักอารมณ์ เป็นความถี่ที่สะท้อนพลังงานในตัวเราอารมณ์ เป็นเหมือนการเต้นของหัวใจ ที่เปลี่ยนจังหวะไปตามความคิดที่ส่งผ่านมันคือพลังงานที่ตอบสนองต่อคลื่นความคิด เช่นความสุขทำให้เกิดความถี่สูง สั่นสะเทือนราวกับเสียงเพลงที่สดใส ในขณะที่ความเศร้าหรือความโกรธลดระดับความถี่ต่ำลง กลายเป็นเสียงที่เงียบงันและหนักอึ้ง ความถี่เหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนในใจเราเท่านั้น แต่ยังแสดงออกผ่านร่างกายเช่นน้ำตาที่หลั่งเมื่อเรารู้สึกเสียใจ หรือหัวใจที่เต้นแรงเมื่อเรารู้สึกตื่นเต้น หรือความโกรธที่เก็บงำอยู่ภายในแต่ไม่สามารถปกปิดสีหน้า หรือใบหูที่แดงก่ำได้ ที่รักเสียงสะท้อนแห่งตัวตนจากความคิด และอารมณ์รวมกันจิตใจของเราประมวลผลคลื่นเหล่านั้นเป็นความรู้สึก ความรู้สึกไม่ใช่เพียงปฏิกิริยาที่ผิวเผิน แต่คือเสียงสะท้อนอันลึกซึ้ง ที่บอกเราว่าเรากำลังเชื่อมโยงกับโลกนี้อย่างไร ความรู้สึกบางอย่างเช่นความสงบความอุ่นใจ หรือความรักเป็นเหมือนบทเพลง ที่จูนคลื่นความคิดและอารมณ์ให้สมดุลมันคือเสียงสะท้อนที่เป็นหนึ่งเดียวระหว่างตัวตนภายในและสิ่งแวดล้อมการปรับจูนคลื่นความถี่ให้สูงเคล็ดลับแห่งการตื่นรู้ และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ชีวิตเปรียบเสมือนการปรับจูน คลื่นสัญญาณความถี่วิทยุ หากคลื่นความคิดของเราถูกรบกวนด้วยพลังงานลบเช่นความกังวล หรือความกลัวความถี่ต่ำเหล่านี้ผลของอารมณ์ที่ตามมาจะทำให้เสียงสะท้อนของเราบิดเบือน แต่หากเราตระหนักรู้ และปรับจูนความคิดใหม่ เช่นมองหาแง่บวกในสิ่งที่เกิดขึ้นความถี่จะเปลี่ยนไป และความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้น จะช่วยนำเราไปสู่ความสมดุล เพื่อนๆที่รักจิตใจคือกระจกที่สะท้อนความเป็นจริง และอารมณ์คือคลื่นน้ำ ที่ทำให้ภาพในกระจกนั้นสั่นไหว ดังนั้นอารมณ์เป็นปฏิกิริยาแรก ที่เกิดขึ้นในร่างกายก่อนที่จิตใจจะตีความเป็นความรู้สึก เมื่อเราเห็นภาพพระอาทิตย์ตกดินความคิดอาจตีความว่างดงามหัวใจของเราสั่นสะเทือนด้วยอารมณ์แห่งความสุข และท้ายที่สุดความรู้สึกสงบ และอิ่มเอมใจก็เกิดขึ้นนี่คือการบูรณาการระหว่างจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ เป็นการเดินทางสู่ความเป็นหนึ่งเดียวความคิดอารมณ์ และความรู้สึกคือสายใยที่เชื่อมโยงเรากับโลกใบนี้ เมื่อเราตระหนักรู้ถึงคลื่น และความถี่ที่ก่อร่างตัวตนของเราเราจะพบว่าเราคือส่วนหนึ่งของพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เราคือคลื่นเล็กๆในมหาสมุทรแห่งจิตวิญญาณทุกครั้งที่เธอรับรู้ถึงความสงบในใจนั่น คือการปรับจูนคลื่นให้สอดประสานกับพลังงานของจักรวาล และทุกครั้งที่เราส่งผ่านความรัก หรือความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ เรากำลังสร้างความถี่สูง ที่จะสะท้อนกลับมาสู่ตัวเรา บนโลกทางกายภาพชีวิตคือการเดินทางของการปรับจูนคลื่นความคิดและอารมณ์ เพื่อสร้างเสียงสะท้อนแห่งความรู้สึกที่สมดุล และสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเราหากเรารับฟังเสียงสะท้อนนั้น ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเราจะพบว่าโลกนี้งดงามกว่าที่เคย และเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งเสมอจงเป็นคลื่นที่สั่นสะเทือนด้วยพลังแห่งความรัก และเป็นความถี่ที่กังวานด้วยความสุข เพราะในที่สุดเสียงสะท้อนเหล่านั้นจะกลับมาสู่หัวใจของเธอเองสุดท้าย ขอให้เพื่อนๆมีสติและความสงบ ก้าวสู่ความสมดุล ความสุขทั้งในใจและจิตวิญญาณ ขอให้ทุกๆวันเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้ และเติบโตวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณ ดำรงชีวิตอยู่ในความสั่นสะเทือนที่สูง อย่างสม่ำเสมอขอให้แสงสว่างแห่งความสมดุลนำพาชีวิตของเพื่อนๆไปสู่ความงามที่ไม่มีสิ้นสุด